สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube @หงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็มาพบมาเจอกันนะครับ หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ งวดที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานี่สงกรานต์ใครโชคดีบ้างใครโชคดีบ้าง FC ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่โชคดีแอดก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนใครที่ตามสูตรแอดแล้วไม่ถูกแอดต้องขอโทษขออภัยจริงๆ แอดยอมรับว่าสูตรแอด โอ้ยผิด ผิด ผิดเลยยอมรับว่าผิด แล้วแอดก็ เป็นคนที่ ตรงมากบอก FC แบบไหนแอดก็ไปซื้ออย่างนั้น และแอดก็รู้สึกว่า โอ้เครียดพอสมควร FC ว่าจะไม่แล้วนะ งวดนี้หนักกว่างวดที่แล้วอีกงวดที่แล้วหมด 3,000 กว่าบาทเกือบ 4,000 งวดนี้หมดเกือบ 6,000 FC ทั้งที่แอดไม่มีตังค์นะครับเซ็นเขา นะครับเซ็นเขา แต่ก็ยังว่าแหละ ไม่สมควรจะ ซื้ออะไรขนาดนั้นเนาะ โอ้ยทำได้วันหลักร้อย ซื้อหวยงวดหลักค่อนหมื่นครึ่งหมื่น อย่างนี้ไม่ไหวแล้ว ยังดีนะที่อยู่ตัวคนเดียว นะครับ <laughs> ถ้ามีครอบครัวนี่โอ้ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่เป็นไรแอดอย่าพูดเรื่องส่วนตัวเยอะเนาะเดี๋ยว FC จะรำคาญเอามาดูสูตรกันดีกว่าแอดก็อย่างที่บอกไว้ละนะครับที่ FC ได้ชมกันมาคลิปแรกที่ผ่านไปเป็นคลิปสูตรวิ่งลูดแอดได้ขอปรับสูตรเรียบร้อยเป็นสูตรแม่นะครับสูตรแม่3สูตร และก็จะมาเป็นสูตร เนี่ยเป็นสูตร3สูตรชนพิเศษคูณ2นะครับ เนี่ยทีนี้พอสูตรแม่เนี่ย ไม่เข้า สูตรชนพิเศษคูณ2ก็หลุดไปด้วยก็ถือว่าหลุดกันเป็นชุดเป็นแบบโดมิโนเลย ดังนั้นแอดเลยต้องมีความจำเป็นว่าต้องขอปรับสูตรนะครับ ขอปรับสูตรเนี่ยก็อย่างที่บอก FC นะ เนี่ยขอปรับสูตรเป็น3ตัวจากบนล่าง2ตัวนะครับ ขอปรับเป็น3ตัว พื้นที่มีน้อยก็เลยเขียนตัวเล็กแต่เขียนปากกาแดงเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยงวดใหม่หลังปรับสูตรแล้วเนี่ย ปรับสูตรแล้วเข้าหมดเลยนะ FC นะครับปรับสูตรแล้วเข้าหมดเลย เนี่ยเข้านะครับ หลังจากปรับสูตรแล้วก็ เข้านะครับ เข้านะครับ สรุปพอปรับสูตรแล้วยังไม่ผิดเลยสักงวดทีนี้นะครับปรับยังไงนะครับเนี่ยจาก-1ก็ได้แค่3กับ2แค่นั้นก็เลยมาบวก2เพิ่ม บวก2ก็ได้4เนี่ยบวก2 8บวก2ได้0เนี่ยก็ได้เป็น0 0เนี่ย9บวก2ได้1 5บวก2ได้7 6บวก2 8 1บวก2ได้3ก็เข้าไป3 6จากที่ผิดก็มาเข้า 0นะครับบวก2ได้2ก็กลับมาเข้าเนี่ย227นี่ครับ แอดก็เลยมาปรับสูตรเนี่ยนะครับเนี่ยเป็น5ลบ1เหลือ4บวก2เป็น6งวดนี้5 4 6มีให้เห็นแน่ FC นะครับมีให้เห็นแน่ งวดนี้5 4 6นะครับดังนั้นผ่านไปแล้ว1สูตรใช่ไหมล่ะอีก2สูตรสูตรแม่เนี่ยจะนำเสนอ FC ทีนี้ในการนำเสนอเนี่ยจะทีละสูตรใน FC ขอเอาสูตรบนก่อน นะครับ ถ้าเวลาพอแอดจะเอาสูตร10หน่วยล่างด้วย นะครับถ้าเวลาไม่พอต้องขออภัย FC ก็เอาแค่10หน่วยบนก่อนนะครับ ทีนี้แอดมีข้อสังเกตนะครับมีข้อสังเกตที่ออกเนี่ย ก็อย่างที่บอก FC ไปเมื่อคลิปก่อน ตั้งแต่ กองสลากทำปรับเป็น ทำแข่งหวยใต้ดินเป็นหวยบนดิน N6 N3 เนี่ย สังเกตการออก FC นะครับแอดให้สังเกตออกดีงวดเดียวแล้วก็มาเนี่ยเบิ้ลหน้า1งวด เบิ้ลหลัง เป็นงวดที่2เบิ้ลหลังเป็นงวดที่3เนี่ย นะครับต่างก็มี N3 ขึ้นมา แล้วมาออกดีงวดนึงนี่ แล้วก็ออกดี2งวด งวดที่ผ่านมาเนี่ย36ล่างเนี่ยใครจะคิดว่าออก63บนแล้วจะมาออก36ล่างแต่แอดได้บอกไปแล้วนะครับเนี่ยบอกตั้งแต่งวดนี้จนมาถึงงวดเนี่ย บอกว่าเขาสามารถออกตัวเดิมแล้วก็ออกเบิ้ลได้ตั้งแต่มีหวย N3 ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ดังนั้นให้ FC สังเกตไว้ว่า นับตั้งแต่ต้นปีจนถึง สิ้นปีนี้แล้วก็นับไปเรื่อยๆ ทุกๆปีข้างหน้าเนี่ย เขาจะไม่ค่อยออกเลขดีเท่าไหร่ เชื่อแอดไว้เราลองสังเกตตามแอดนะครับ เพราะเขามี N3 เขาจะทำแข่งใต้ดิน นะครับ ไม่ใช่จะแล้วทำแข่งเลยแหละ แต่นี่รางวัลล่อใจอ่ะน้อยไป ไม่ถึงครึ่งของใต้ดินนะครับก็เลยความนิยมยังน้อยอยู่ และใต้ดินเซ็นได้ก็อย่างที่บอก แอดก็เลยเป็นหนี้เขาเหนอะหนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้บอกนะว่าแอดเล่นอะไร <laughs> ขออภัย FC พูดตรงไปนิดนึงเอางี้แล้วกันเนี่ยก็มาดูข้อสังเกต ดังนั้นเนี่ยงวดที่ผ่านมาที่ออกเนี่ย22785เนี่ยก็อีกเช่นกันนะครับ เคล็ดลับที่การมองของ FC นะการมองของแอดนะจะบอก FC ว่า ถ้าไม่ออกเบิ้ลหาม เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแล้วก็หามนะ ก็จะมาออกซ้ำอย่างเช่นออก63อีกงวดก็มาออก36อย่างเนี้ยนะครับถ้าไม่เบิ้ลหามก็ออกซ้ำ สังเกตว่าจะออกดีเนี่ยเป็นส่วนน้อยไม่เกิน2งวดเนี่ยดี1ดี2เนี่ย นะครับ D1 D2 แล้วงวดที่3ก็มาออกซ้ำใช่ไหม เนี่ยแล้ว ในอีกงวดนี้ก็มาออกเบิ่นอีกแล้วเห็นไหมก็เข้าหมุนอีกตำรับเดิมนี่เนี่ย เบิ่น ถ้าใช่แอดเดานะ น่าจะเบิ่นหามติดต่อกันอีกแน่นอนนะครับแน่นอน ถ้าแอดเดานะครับบนนะโดยเฉพาะบนเบิ่นหามเนี่ย ล่างเนี่ยโอกาสเบิ่นน้อยเพราะแค่2ตัวแต่3ตัวบนเนี่ยมีโอกาสเบิ่นสูงมากไม่เบิ่นกว่าหามคอยสังเกตดูงวดหน้า FC นะครับตามนี้ ทีนี้แอดก็จะมาเสนอสูตร10หน่วยบนแล้วให้ FC ได้ชมกันแต่ก่อนอื่นก็ต้อง แต่ก่อนทำคลิปเหมือนกันทุกครั้งไป นะครับขอคำเตือนนะ FC เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนถึงผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับก็ตามนี้เลยที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคเนาะ ก็ไม่ได้ฝากอะไรทั้งสิ้นนะครับมาดูสูตรกันเลยดีกว่านะครับ ทีนี้อันนี้ไม่ได้ปรับสูตรอะไร FC นะครับก็น่าจะไวขึ้น นะครับ เนี่ยเริ่มมันเริ่มตรงนี้ เริ่มวันที่17เดือน1 67นะครับสูตรใช้นะครับใช้หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่1บวกหลักร้อยเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ได้เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็มาบวก1บวก1บวก3บวก2อันนี้ได้5ตัวเลย นะครับ10หน่วยบน ผิดน้อยมาก FC นะครับเพิ่งมาผิด2งวดนะครับเพิ่งมาผิด2งวด 1 2งวดที่3เนี่ยเพิ่งมาผิดเป็นงวดที่3เนี่ยนะครับ2ปีนะครับไม่ใช่ปีเดียว2ปี ผิดเป็นงวดที่3ก็ถือว่างวดต่อไปโอกาสผิด ปิดประตูเลยแอดจะบอก FC ว่างี้งั้นก็มาดูกันเลยเดี๋ยวจะมาทำสูตรให้ FC เห็นกันชัดๆนะครับมาไล่เรียงกันนิดหน่อยส่วน FC ใหม่ ที่ FC ใหม่เข้ามายังอาจจะไม่รู้สูตรนะครับแอดได้แนะนำสูตรไปแล้วเนาะทีนี้แอดจะบอกสูตรเนี่ยประมาณ3งวดนะครับแล้วต่อมาแอดก็จะไล่เร็วๆให้ FC ได้รับชมกัน นะครับเดี๋ยวจะทำสูตรให้ FC ได้ชมกันเผื่อทันสูตร10หน่วยล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะอีกคลิปหนึ่งก็น่าจะเป็น3สูตรชนพิเศษเลยเพราะได้สูตรแม่3สูตรแล้วก็จะมาทำสูตรนี้เลยนะครับ ตามนี้นะ FC ก็ให้ครบองค์ครบสูตรและแอดมั่นใจว่า สูตรงวดหน้าเนี่ย งวดหน้าที่จะถึงเนี่ยแอดมั่นใจว่า3สูตรชนพิเศษคูณ2เนี่ย จะเข้าแน่นอนนะครับ 99.99 เลย เพราะแอดได้ปรับสูตรวิ่งรูดแล้ว นี่ครับ แอดได้ปรับสูตรวิ่งรูดแล้วนะครับ ได้ 5 4 6 นะครับ FC งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 5 4 6 มีให้เห็น 1-2 ตัวนะครับ 1-2 ตัวหรือจะมา 3 ตัวก็เป็นได้ใครจะเป็นลูก อย่างงวดเนี้ย 091 เข้า 3 ตัวเลย เข้าบน 2 เข้าล่าง 1 นะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ยังไม่ผิดเลยพอปรับสูตรแล้วก็ ถือว่ายังไม่ผิดเลยนะครับ 5 4 6 ทีนี้แอดก็มาทำสูตร 10 หน่วยบนให้ FC ได้ชมกันเอางวดแรกนะครับ งวดแรกอ้าวคลิกไปอีกแล้วนี่งวดแรก 17 เดือน 1 67 นะครับใช้หลักหน่วยรางวัลที่ 1 คือเลข 9 แล้วก็หลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลข 4 9บวก4ได้ 13บวก1ได้4บวก1ได้5บวก3ได้8บวก2ได้10กด0ออก0 6 3เข้าคูโต๊ดนะครับ3หลักหน่วย0หลักร้อย เอางวดที่2นะครับ หน่วยรางวัลที่1บวกร้อย3ตัวครั้งที่1 3บวก9ได้12บวก1ได้3บวก1ได้4บวก3ได้7บวก2ได้9นะครับออก3 9 5 6 9หลัก10นะครับ6 9หลัก10เข้า3หลักร้อยคูโต๊ดอีกแล้ว อีกงวดหนึ่งที่แอดจะบอกนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่1 5บวก0ได้5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก3ได้10กด0บวก2ได้2 6 0 3ออกนะครับ ก็เข้า0หลัก10เข้า6หลักร้อย ก็ เข้าคูโต๊ด3งวดติด ต่อมาก็ตามนี้เลย FC เนี่ย2 3 4 7 9ก็เข้า เนี่ยก็เข้าเลี้ยงมาด้วยนะครับ ไม่ต้องไล่ให้ FC ได้ ดูกันนะครับแต่อยากจะบอกเนี่ยกาดอกจันเนี่ยเข้า3ตัวตรงๆแล้วก็มาเข้าคูโต๊ดแล้วก็มาเข้า3ตัว110หน่วยเนี่ย3งวดติด FC นะครับเนี่ย เข้าดีนะครับ แล้วก็มาเข้าเนี่ยนี่ก็3ตัวเนี่ย เข้าเบิ้ลหน้านะ เนี่ยเราก็มายาวมาเนี่ยนะครับผิดแค่2งวดนะครับเนี่ย1 2ผิดแค่2งวด มาดูอีกหน้าเนี่ยก็เข้ามา3งวดแล้วก็มาผิดงวดเนี่ยงวดที่ผ่านมานี่เลยทีนี้แอดก็มาดูให้ FC ดูวิธีทำกันเห็นจะอีกงวดหนึ่งนะครับณตอนนี้เลย นะ FC เนาะ งวดวันที่1เดือน4 16เดือน4นะครับ อ้าว16เดือน4 FC 68นะครับ ออก266 227นะครับ2 6 6 2 2 7นะครับ85 8 5 4 1 3 4 1 3นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน FC แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอเวลา FC แป๊บเดียว ได้เห็นสูตร นะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็7บวก7 7บวก4 7บวก4 7บวก4ก็ได้1บวก1ได้2บวก1ก็ได้3บวก3ก็ได้6บวก2ก็ได้8ได้แล้ว FC นะครับนี่10หน่วยบนนะครับ5ตัว ก็ได้1 2 3 6 8นะครับ ทีนี้มาดู1 2 3มี งวดไหนบ้าง เข้าไหม เนี่ย1 2 3เจอแล้วนะครับ เข้า3นะครับ เข้า3หลักหน่วย เข้า8หลักร้อยเข้าปูโต๊ดมีไหม1 2 3อันนั้นนี่ไม่มีมาดูอีกหน้าหนึ่ง1 2 3มีไหม นี่เจอแล้วครับ1 3เข้า8 1นะครับ10หน่วยเลย8 1เข้า3งวดก่อนแล้วก็8 1นะครับมีไหม อีกงวดนึงครับนี่ อันนี้เข้า3ตัวเลยเพราะก็ออกเบิ้ลนะครับเนี่ย3 6หลักร้อยก็3ก็ถือว่าเข้า110หน่วย336 FC เข้าดีอยู่ FC นะครับเข้าดีอยู่ นะครับเข้าดีอยู่ ดังนั้นนะครับให้ FC สังเกตไว้ว่า1 2 3 6 8เนี่ยนะครับ ก็1เนี่ยน่าสน8แล้วก็3นะครับใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมาดูอีกสิ ใช่ปะ เนี่ยแหละ8กับ1เนี่ย3กับ6นะครับ8กับ1 3กับ6ตรงนี้ก็1 2 3 6นี่ก็3อีก ไม่ผิดเพี้ยนนะครับเนี่ยไม่ผิดเพี้ยน ให้มอง1 3 8มา6อีกตัวนึงนะครับ เว้น2ไว้ตัวนึง ให้มอง1 3 6 8นะครับประมาณนี้ อ้าว ทันอยู่หลักหน่วย 10 หน่วยล่างนะครับ บนไปแล้ว มาดู 10 หน่วยล่างต่อเลย FC นะครับเนี่ย งวดที่ผ่านมาผิดนะครับ หาล่างมาเข้าบน งวดก่อนของ 10 หน่วยบน หาบนมาเข้าล่างนะครับ ทีนี้ FC ใหม่ ก็ไม่ได้ปรับสูตรอะไรก็ไม่ช้าอะไรเช่นกันนะครับ ให้ FC ได้ชมกัน สูตร 10 หน่วยล่าง 5 ตัวนะครับนี่ปรับมาแล้วนะครับ ก่อนเป็น 3 ตัว ปรับเป็น 5 ตัวเข้าทุกงวดนะครับเนี่ย30 เดือน 12 6 มาตั้ง สูตรที่ใช้นี่ครับ ใช้หลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกร้อย 3 ตัวครั้งที่ 4 บวกหน่วย 3 ตัวครั้งที่ 4 ได้เท่ากับเท่าไรแล้วมาบวก 8 บวก 5 บวก 4 บวก 5 นะครับ บวกทั้งหมด นี่มาดูวิธีทำนี่ครับ อันนี้รางวัลที่ 1 ท้าย 2 ตัวหรือท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1หรือท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ที่ใช้สูตร 6 หลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 2 บวก 4 หลักร้อย 3 ตัวครั้งที่ 4 บวกหน่วย 6 นะครับ 3 ตัวครั้งที่ 4 ร้อยบวกร้อยบวกหน่วยนะครับนี่6บวก4บวก6นี่ครับ ก็ได้ 16 16บวก8ก็ได้ 14 6บวก8ได้ 14นะครับ4บวก5ได้ 9 9บวก4ได้ 13 3บวก5ได้ 8 ออก 61นะครับ ก็เข้าที่ 6ไป งวดที่ 2 ก็เหมือนเดิมนะครับร้อย3ตัวครั้งที่ 2 บวกร้อย3ตัวครั้งที่ 4 บวกหน่วย 3 ตัวครั้งที่ 4 9บวก6บวก5นี่ครับ ก็ได้ 20 0บวก8ได้8บวก5ได้8บวก5ได้ 13 3บวก4ได้ 7 7บวก5ได้ 12 ออก 09ออกเข้า0ไป นะครับ อีกงวดนึงครับบอกสูตรนะครับรายละเอียดร้อย3ตัวครั้งที่ 2ร้อย3ตัวครั้งที่ 4 หน่วย 3 ตัวครั้งที่ 4 4บวก5บวก4นี่ครับ ได้ 13 3บวก8ได้ 11 1บวก5ได้ 6 6บวก4ได้ 10 0บวก5ได้ 5 ก็ออก 43 ก็เข้า แล้วก็เข้ายาวมาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็แถม 10 หน่วยนะครับ นี่ก็แถม 10 หน่วยนะครับ แล้วก็เข้ายาวมานะครับ นี่ก็แถม 10 หน่วย แถม 10 หน่วยงวดที่ 2 แถม 10 หน่วยงวดที่ 3 นะครับ แล้วก็เข้ายาวมานะครับ แล้วก็มานะครับ ก็เข้ามา เพิ่งว่าผิดงวด 6 5 6 3 3 2 นะครับ แล้วก็กลับมาเข้า นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ แล้วก็งวดนี้ผิด ดังนั้นงวดต่อไปแอดมั่นใจว่าจะมานะครับ ว่าจะเข้า มาดูกันแอดทำให้เห็นกันสดๆอีกเช่นเคย นะครับ วันที่ 16 เดือน 4 68 นะครับ ออก 2 2 6 6 2 2 7 2 6 6 2 2 7 8 5 4 1 3 2 5 4 4 7 4 7 6 0 นี่ตามนี้ เดี๋ยวมาดูสูตรแป๊บเดียว FC เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ ก็ได้2บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่2บวกร้อย3ตัวครั้งที่4บวกหน่วย3ตัวครั้งที่4 2บวก7บวก0นะครับ2บวก7บวก0ก็เท่ากับ9เหมือนกันงวดนี้เลยบวก8ก็ได้7บวก5ก็ได้2เราบวกแล้วบวก4บวก4ก็ได้6แล้วก็บวก5ได้1อ้าวเหมือนกันเลยเหมือนเดะเลย FC ออกวันที่2เดือน5 68เลขอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เห็นกันจะนี่ครับ 97261นะครับ งวดเหมือนงวดที่ผ่านมาผิดนะครับ อันนี้97261มาดูสิไล่ดูสิ นี่97261เข้านะครับนี่ เข้า2หลัก10ล่าง97261อีกงวดนะ อันนี้เข้า1นะครับแอดเอาลิควิดลบ ทำให้เสียเส้นนะครับเสียเส้น เสียเส้น มองว่าจะผิดอยู่เลยนะครับ สรุปถูกนะครับถูก ไม่ได้ผิดนะครับ เนี่ย1เข้า97261เข้า1อันนี้97261เข้า2นะครับ มีไหม97มีนี่97261อ้าวผิดหมดเลย มาเข้าบน เอ๊ะเข้าบนบ่อยฮะเนี่ยสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เข้าบนโอ้ยขอไป FC สูตรนี้เข้าบนบ่อยฮะ นะครับ เอ้ามาดูอีกสิ97261มีไหม97261งานนี้ไม่มี97261มีไหมเอามีนี่เจอละ เข้า7หลัก10นะครับ เข้า7หลัก10แต่มาเข้าบนเนี่ย26บน นี่97261มีอีก อันนี้เข้า1กับ7เต็มชุดเลย ส่วนมาจะเข้า7นะครับ7 97261เข้า7 7กับ1 97261เอาผิด97261เนี่ยเข้า1 97261เข้า2 97261ผิดจนมาจะเข้าบนจริงๆด้วย FC ให้สังเกต9 1นะครับ2ตัว9กับ1เดี๋ยวดูว่าจะมาไหมนะครับ ประมาณนี้ FC 10หน่วย ล่าง นะครับ แล้วก็10หน่วย บน นี่10หน่วยล่าง10หน่วยบน เดี๋ยวถอยให้ FC เห็นก่อน FC จะได้เห็น นี่ครับ ปึ๊บ อันนี้คือเลขที่ทำเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือ 10 หน่วยบน ได้ 1 2 3 6 8 10 หน่วยล่าง 9 7 2 6 1 นะครับ แล้วก็มาดูสูตรแม่อีกหนึ่งสูตร สูตรวิ่งรูด ทำได้ 5 4 6 5 4 6 ชน 6 ชน 6 หนึ่งตัวนะครับ ชน 6 หนึ่งตัว ชน 1 สองตัว ชน 2 สามตัว ชน 126 FC ชน 126 126 โอเคเลย FC โอเค โอเค งวดนี้แอดโอเคมากนะครับ ชน 126 แอดมั่นใจว่ามาแน่นอนนะครับ สามสูตรชนพิเศษคูณ 2 เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาชมกันนะครับ FC เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาชมกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน FC เดี๋ยวจะยาวไปเกือบครึ่งชั่วโมงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวอัปโหลดจะช้าเพราะเน็ตแอดใช้เน็ตถูกนะครับ ก็เลยอัปโหลดช้ามากนะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ จงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะ รอดพ้นจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม